วรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ได้มาปฏิบัติศาสนกิจ ที่นครเมลเบิร์น ในการเช่าบ้านอยู่หลังแรกก็คือบ้านเลขที่ สี่ร้อย Springvale Road Forest Hill ซึ่งปัจจุบันก็คือตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเชลที่อยู่ข้างวัด หลังจากนั้นมาในช่วงระยะเวลา เกือบสามปี ก็จึงได้ตัดสินใจในการที่จะ เปลี่ยนจากการเช่าอยู่ ให้เป็นที่พักสงฆ์ และเป็นวัด ก็จึงได้ เห็นบ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเก้า Springvale Road Forest Hill ได้ประกาศขายจึงลงมติกับคณะกรรมการ แล้วก็ ทาง หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพศรีลาภรณ์ ในสมัยนั้นก็เห็นดีด้วยในการที่จะได้ มีที่พักสงฆ์เพื่อจะได้เป็นวัดต่อไป จึงได้ตกลง ซื้อบ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเก้า Springvale Road Forest Hill เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือ หนึ่งเก้าแปดสี่ พอเริ่มต้นในการที่มาอยู่ บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ก็ได้จัดตั้งมูลนิธิ ของพุทธศาสนาขึ้น หลังจากนั้นมา ทางคณะกรรมการตั้งแต่สมัยคุณฤดีฮูดหม่อมราชวงศ์ปณิตาสวัสดิวัฒน์ฮอ คุณประเทืองคุณวัฒน์สอนมุนินทราพงศ์ และคุณดารัตน์หรือคุณน้อยบางฟิว <coughs> ในสมัยนั้น พร้อมกับพระเดชพระคุณพระราชธรรมยาน ย้อยปุสิโย มีความ เห็นที่ว่าเมื่อเราตั้ง สำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรายังไม่มีชื่อวัด จึง ได้ส่งคณะกรรมการก็คือคุณฤดีอูด ได้เข้าไปพบ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ซึ่งในสมัยนั้นท่าน ดำรงตำแหน่ง ประธานมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อได้ไปปรารภกับพระองค์ พระองค์ก็ได้ พิจารณาว่า นครซิดนีย์ มีวัดชื่อว่าวัดพุทธรังสี เมื่อเมลเบิร์น <coughs> จะมีวัด ก็ให้ชื่อว่าวัดธรรมรังสี จะได้เป็นวัดพี่วัดน้องซึ่งกันและกัน นี่แหละคือความสำคัญ ที่จะต้องกล่าวถึงของ เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ในส่วน ต่อไป หลังจากนั้นมา อีกไม่นาน ทางเพื่อนบ้าน ได้เสียชีวิตก็จึงได้ ติดต่อกับทางวัดธรรมรังสีว่า มีความสนใจที่จะ ซื้อบ้านข้างๆนี้ไหมเพื่อจะขยายเป็นเนื้อที่ของวัดก็คือบ้านเลขที่สามร้อยแปดสิบเจ็ด ทางคณะกรรมการวัด ก็ได้เข้าไปกราบทูล เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ท่านก็ทรงเห็นดีด้วย ได้ประทานปัจจัย มาส่วนหนึ่ง ในการที่จะมาช่วยในการขยายที่ดิน ของวัดธรรมรังสี และได้ปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมทั้งเมลเบิร์นทั้งทั่วประเทศออสเตรเลีย ได้ช่วยกัน จึงได้บ้านอีกหนึ่งหลัง คือบ้านเลขที่สามร้อยแปดสิบเจ็ด Springvale Road Forest Hill ที่ตั้งอยู่ณปัจจุบันนี้ พอหลังจากนั้นมาการดำเนินกิจการของวัดก็มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับ มีศรัทธาญาติโยมชาวพุทธ ทั่วสารทิศ เข้ามาณวัดธรรมรังสี ทำให้ ในโรงรถที่เป็นศาลาอเนกประสงค์ ที่ชั่วคราว รองรับศรัทธาญาติโยมไม่เพียงพอ ทางท่านเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะกรรมการ ก็มีความปรารภว่าเราควรจะสร้างศาลา ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อจะได้รองรับชาวพุทธพุทธศาสนิกชน จึงได้ตกลงปรงใจในการที่ ดำเนินการ และมีพิธีการวางศิลาฤกษ์ โดยประธานพิธีวางศิลาฤกษ์ในสมัยนั้น ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ปัจจุบัน ในสมัยนั้นท่าน ยังเป็นพระเดชพระคุณชั้นธรรม พร้อมกับคณะพระมหาเถระคือ พระเดชพระคุณ